ครับสวัสดีทุกคนครับพบพี่ตู่อีกแล้วกับรายการตู่มัชฟันนะครับมาพบกันตามเคยนะครับ ช่วงนี้ก็มีคลิปอาหารมาให้ดูเยอะสักหน่อยหนึ่งนะครับวันนี้นึกถึงตอนเด็กๆนะครับเห็นซี่โครงหมูก็นึกถึงตอนเด็กๆก็เลยจะมาทำเมนูซี่โครงหมูอบเต้าเจี้ยวอ่า ย่ายายแม่ชอบทำมากก็เลยวันนี้เป็นเมนูสำหรับครอบครัวจริงๆดังนั้นทั้งย่าทั้งยายทั้งแม่วันนี้จะมารวมอยู่ในเมนูซี่โครงหมูอบเต้าเจี้ยวพี่ตู่นะครับอันนี้อร่อยอร่อยใครลองทำแล้วก็จะติดใจนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจพี่ตู่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปทำเมนูนี้อันนี้หมูสูตรลับของครอบครัวเลยนะครับเอาไปลองทำดูรับรองว่าอร่อยอร่อยอร่อยก็ต้องทำแบบนี้นะครับนี่อร่อยต้องทำแบบนี้เดี๋ยวเข้าไปทำด้วยกันครับ
เอาละครับมาลงมือทำกันเริ่มจากสามเกลอพี่ตู่ใช้อันนี้ก็เรียก พริกไทยขาวใช้สักสองช้อนโต๊ะตามด้วย รากผักชีอันนี้ก็เรียกว่ารากผักชี ใช้สักประมาณสักสี่ห้า รากก็ได้ประมาณนี้แหละที่กะกะเอา ส่วนอันนี้ก็กระเทียมเราจะทำสามเกลอก็ต้องอย่าลืมกระเทียมกระเทียมเนี่ยใช้กลีบเล็กเอาไปล้างทำความสะอาด เดี๋ยวเป็นเชื้อราเอาแล้วพี่ตู่ก็จะโขลกอันนี้เราก็มาสอนทำสามเกลอกันอีกรอบหนึ่งนะอันนี้เป็นหัวใจแต่ในการทำสามเกลอเที่ยวนี้เราก็ไม่ต้องทำให้มันละเอียดนะครับพี่ตู่จะโขลกหยาบๆเนี่ย โขลกกันหยาบๆแค่นี้เราก็พอละ ก็เก็บขึ้นมาก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป ทำขั้นตอนต่อไปอ่ะตักขึ้นก่อนนะจ๊ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเอ่อเครื่องที่จะใช้ทำซี่โครงหมู อบเต้าเจี้ยวพี่ตู่เนี่ย มันมีอะไรบ้างเริ่มจากเนี่ย มีพี่ตู่ซื้อซี่โครงหมูเนี่ยวันนี้ซื้อมาสามกิโลมีสามเกลือซอสมะเขือเทศซอสหอยนางรมและก็เกลือเนี่ยหลักๆก็มีอยู่แค่นี้นะครับเรามาเริ่มทำกระดูกหมูที่ล้างแล้วนะพี่ตู่วันนี้ซื้อมาสักสามกิโลเอามาแบ่งผัด กับน้ำมันแต่ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะ ผัดให้กระดูกหมูเนี่ย สะดุ้งไฟเขาเรียกสะดุ้งไฟไม่ต้องผัดจนถึงสุกนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะเอาไปต้มหรือเอาไปทำอีกเนี่ยมันจะสุกเกินเอาถ้าแค่ให้มันสะดุ้งไฟเวลามันเสร็จแล้วเนี่ยกระดูกกับเนื้อเนี่ยมันก็ยังคงร่อนให้เรามันไม่เละมันจะร่อนเนื้อก็จะน่ารับประทานเหมือนเดิมนะก็คือวิธีทำต่อไปเราก็จะมาเตรียมสามเกลือที่พี่ตู่ใส่ไว้ในกระทะก็ ตอนนั้นก็เป็นน้ำมันนะใช้น้ำมันสักหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็ให้มันหอมนะพอเริ่มหอมอย่าผัดนานสามเกลือเที่ยวนี้ ผัดนิดหน่อยนะครับแล้วก็ ช้อนขึ้นมาอ่าเนี่ยหอมแล้วเห็นฟันออกมาว่าใช้ได้แล้วนะครับสียังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ อ่ะตามนี้เราก็เอาไปเก็บไว้เดี๋ยวเราก็ล้างกระทะด้วยน้ำนะเอาตักขึ้นมาเก็บไว้เดี๋ยวเราจะไปใช้ต่อเพราะว่าเสียดายมันนี่อ่ะเดี๋ยวพี่ขั้นตอนนี้ก็อย่าลืมเอาน้ำไปใส่แล้วก็เก็บ อ่า สามเกลือที่เราไปผัดไว้เดี๋ยวมาใช้ตอนนี้ใช้น้ำเปล่าเริ่มทำแล้วนะ เราก็ใช้น้ำเปล่าลงไปเรามีหม้อใหญ่ๆหน่อยนะแล้วก็น้ำจากสามเกลืออันนี้แหละเอามาใส่ เดี๋ยวเราก็จะเอาเดี๋ยวเอา แล้วก็เอาสามเกลือที่เรา ผัดแล้วเนี่ยเอามาใส่ตอนนี้ก่อนเลยก็ได้แล้วเราก็เอา เห็ดหอมใครมีเห็ดหอมก็ใส่เห็ดหอมนะ ถ้าไม่มี ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้อันนี้พี่ตู่มีเห็ดอยู่ก็เลยเอามาใส่ให้มันหอมด้วยอันนี้ซี่โครงที่เราไป ผัดกับน้ำมันไว้ให้สะดุ้งไฟมาแล้วเนี่ยเราก็มาใส่ขั้นตอนนี้ใส่สามกิโลเลยเนี่ยนะครับใส่ให้หมดถ้าทำน้อยก็กะตามปริมาณเองวันนี้พี่ตู่ใช้ซี่โครงหมูสามกิโล นะครับให้เขาสับมาเลยก็ได้ที่ตลาดอ่ะ อันนี้เราก็เติมนะครับเริ่มเติมแล้วเติมพี่ตู่จะเติม ซอสมะเขือเทศอันนี้ประมาณสามร้อยมิลลิลิตรนะจะเอา แล้วก็ซอสหอยนางรมก็สักหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ถ้าใครอยากจะใส่ซอสมะเขือเทศมากกว่านี้ก็ได้นะครับหรือจะใส่ซอสหอยนางรมมากกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าดูตามพี่ก็ประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็นเกลือ อันนี้เป็นเกลือทะเลใช้ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะก็พออย่าเกินนะเดี๋ยวมันจะเค็มไป ส่วนนี้ก็สำคัญอยู่ก็เป็นซอสปรุงรสจะเป็นฝาเขียวหรือฝาอะไรที่เรามีก็ใส่ไปได้นะครับพี่ตู่ใช้สักสองช้อนโต๊ะ ทำตามพี่นี่แหละ อร่อยก็ต้องทำแบบนี้แหละครับ เอาละ อันนี้สำคัญมากเลยยายย่าก็ชอบทำกันก็คือใส่เต้าเจี้ยวหลายคนไม่ค่อยมีใครใส่นะครับแต่ทำซี่โครงหมูอบ อันนี้อบเต้าเจี้ยวเลยอันนี้เต้าเจี้ยวนี่สำคัญใช้เต้าเจี้ยวที่เป็นเม็ดนะใครไม่เอาเป็นเม็ดก็ได้แล้วแต่ที่ตัวเองมีแล้วกัน ต่อด้วยซีอิ๊วขาวสักสองช้อนโต๊ะโอ้ใกล้จะเสร็จแล้วเมนูนี้ก็ทำง่ายนิดเดียวนะครับอันนี้ถ้าใครมีพริก เหลืองหรือพริกชี้ฟ้าก็เอามาใส่ขั้นตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อให้สีสันสวยงามกลิ่นหอมออกมา ใกล้ๆจะเสร็จแล้วเนี่ย ตอนจบเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยประมาณสักเนี่ยสองช้อนโต๊ะ เนี่ยเอาวางไว้เลยนะ ท้ายพี่ตู่จะมาแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำหวาน อันนี้ซีอิ๊วดำหวานใส่ค่อยๆใส่นะครับ ใส่พอสมควร เดี๋ยวเราจะเคี่ยวไปอีกสักระยะหนึ่ง พี่ตู่หม้อนี้พี่ตู่เคี่ยวประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที ให้น้ำงวดนะครับ งวดได้ที่แล้ว แต่ซี่โครงหมูก็ได้ที่แล้ว เราก็มาเติมน้ำมันงาพี่ตู่ใช้ประมาณไม่เกินสองช้อนโต๊ะ กับเมนูซี่โครงหมูอบเต้าเจี้ยวพี่ตู่ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ อร่อยก็ต้องทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปจัดจานทานเมนูนี้ด้วยกัน ว่างๆก็ลองทำกันดู ขอบคุณมากครับ